ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นนะครับเนาะเอามื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศยามแลงของวันที่ ยี่สิบ นะครับเนาะอยู่หอประทับปู่ชีปะขาวครับผมเนาะเอาเขามาเบิ่งรับฟังรับชมรับฟังนะครับเนาะว่าปู่เพิ่นสิมีแนวทางอิหยังฝาก อ่ามีบนมีลางหรือว่าเนาะครับเนาะพิจารณาเบิ่งฟังเบิ่งดีๆเนาะครับเนาะคลิปนี้มีปริศนาอยู่เด้อพี่น้องเด้อแอดมินฝากฟังให้ดีๆนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศอยู่หอประทับเหมือนกันครับ
กิจการงานกับมีหาอีพ่อนี่แหละ
สาธุ
เออให้ห้างไม่ดีได้เที่ยวมาหาพ่อกระไดถวายน้อยร้ายร่ม
สา
จะปล่อยจะร่มรถตาย
<laughs>
พ่อเปลี่ยนกับเปลี่ยนได้ดากรถนั่นน่ะเอออย่าขี้คักหลาย อย่าเอาเปรียบรถคักหลาย
มันบ่
พ่อเปลี่ยนกับเปลี่ยนได้ไหมดากรถกระดากมันเก่าเพราะแห้งเราได้ถวายดากมันน่ะ
อืม
เปลี่ยนออกถ้าเป็นอย่าง
เปลี่ยนออกไป
เปลี่ยนได้ว่าขอถาม
เอาหยังมาใส่ละพอบัดนี้
มันเก่าแล้วมันเก่าแล้วขี้ไรกับเก่าเลย เออเอาเปลี่ยนออกให้มันแล้วมันทัวร์จ้ะ เอาดากว่าปักเสียเอกไปใช้แท่งทำไม
อืม
อืม
มันจังถึงไหมเขาสิได้ว่าถวายน้อยรถป้ายแดง <laughs> อยู่ป้ายเขาไปเตะ ของแต่ของมันเก่าเนาะ
แม่นละพอ
ก็เลยเอาออก เอาเขามาเสียเอกไปแล้วไปติดไปดากรถ เออเขาก็ถึงได้ถามถวายน้อยออกรถป้ายแดงเหรอ แม่ครับมาที่ท้อป้ายแดง แดงแต่ป้ายนี่ รถบ่เปลี่ยน
เออ
มีความหมายไหมรถไม่เปลี่ยน เปลี่ยนแต่ป้ายแดงอืม นั่นล่ะพิจารณาดูแล้วลูกเบ้า
สาธ
อืมุอ่า ว่าจังไรอีก
ยิ้มแล้วด้วย
จังไรวะ ว่าจังไรก่อน
ถามเลยค่ะปู่
ไม่ปัญหาไง ถวายแล้วก็พักกันลงไปกันตัว บ่ร้องดอกคันว่าไรเลขว่าทางว่า บ่เห็นติกรร่ำร่ำเนี่ยวัน
ค่ะ
คันว่าไรก็ถือว่าขึ้นบ้านว่ากันโอ้มันถึงไม่หวังนอนว่าล่ะ
ชุดงบหน่อยเป็นจั่งใดปู่
ชุดงบหน่อยที่จะร่ำร่ำไป เขาเสียออกว่าให้ออกสั่งมาหาเฮงเออ
โอ้ใครได้แตกซ้ำ
อืม งบหน่อยร้ายเอาเปรียบเจ้ามือว่าฉันโอ้ย้มาอีกแล้ว
โอ
บ่ให้รักว่าฉัน
ครับผม
ไปปรึกษากันเมื่อคืน อ๋อประชุมรับ
ประชุมรับไหมเนาะปู
เออ
ประชุมแล้วว่าที่ให้ออกว่า
โอ้
บาทนี้เออว่าว่าเอาเปรียบแต่มือเกินไปว่าท่าน
อืม
กลับกับว่ากลับว่าท่าน
ครับ
คือต้องกับว่าได้เอาพอดีกันคักเพิดไว้ว่าท่าน
อืม
ก็เฮ็ดง่ายพอว่าท่านผู้ปล่อยก็ได้ว่าท่านก็ว่าให้พ่อจังสิ เห็นว่าไก่เขาไม่ขอคิดแต่ถอกว่าท่าน ใครของเราเขาก็ตีแต่ฉุนฉุนให้
<laughs>
ชื่อก็ชื่อว่าได้กลับเอาเปรียบเอารัดเจ้ามือคักนึงว่าท่าน
ครับ
เปลี่ยนไหมครับเป็นนักเอาตาว่าท่าน สมควรพิจารณา เอออ้างมือนี่ อยากให้ได้ถือ
อืม
รู้สึกว่าอารมณ์จะดีเป็นพิเศษ
ครับผม
ลองดูเป็นพิเศษ
เพราะว่าอารมณ์ดีเพราะอะไร เพราะได้กินทอยห่างๆ
อืม
แล้วก็จะกินแค่ระบบท้องลง อารมณ์ก็เริ่มทีดี กะทิไข่ขึ้นมานี่ อารมณ์ดีแค่นี้ยังก็ดีมากเลย มีแต่แนวดีดี เพราะว่าคนถวายก็ชื่อว่าดีอืม เอาแต่ชื่อเลขดีไหมมาทางนี้
อืม
มีแต่แนวดีๆเนาะอันไหนก็ได้
มีแต่คนยิ้มแย้มเนาะปู
มีแต่ยิ้มแย้มแก้มใสใครหน้าหมดไม่ถูกนะเลย
โอ
<laughs>
พยายามยิ้มนะพยายามยิ้มนะ
้
ยิ้มแล้วจะรวยนะถ้ายิ้มแล้วรวยนะ พยายามนะอืม ว่านนะ มือนี่วันที่เท่าไหร่เช้าหนึ่งเลยวะ
เศร้าแล้วปู ที่เศร้าปู
วันที่เช้าเดียววะอืมเช้าชื่อๆนะก็ว่า
เศร้าคือ
อืม ลงหน้าลงหลังอีนั่งว่าพ่อแต่พ่อว่าไพ่ว่า ร้องมือนานว่าใช้มือนี่ร้องมือนี่ว่าใช้มือน่ะถ้าพ่อเราจำได้ถ้าลูกหลานเราจำว่าได้พักกันเท่าไหร่ จักพักกันคืออีหยังกระดอกกระเทีย ว่าหูจักมือว่าหูจักเว้น มือว่านกับวันที่สิบเก้า มือว่านน่ะ มือนี่ผ่านวันที่ยี่สิบอืม แปลกดูนี่ว่าอีนั่งว่าพ่อ สิบเก้าละยี่สิบจังหวะ คือว่าว่ายี่สิบว่าจังสิบเก้า บ่ว่าฉันว่าบ่ได้จังว่าสิบเก้าก่อนอืม นั่งหลับไปมือชั้นวันดี วันนี้ใกล้ที่สิ้นเดือนแล้วเลย ใกล้ที่สิ้นเดือนแล้วว่าเรื่องครบรอบกันแล้วว่า ครบรอบองค์ปู่ชีปะขาว เออได้ไหมอ่ะอยู่หอห้องได้อัญเชิญมาอยู่หอห้องอยู่นี่ เป็นสถานที่เก่าแก่ ได้ลึกดำบัน ถามว่าสมบัติพระสถานไหน ทำถูกต้อง สมบัติพระสถานไหนคือหนัง ป้าใช้เท่าป้าใช้เท่าป้าใช้เท่าโอ้ พื้นดิน พื้นทองแผ่นทองแผ่นดินเพิ่งหนักว่ามันธรรมดาไอ้ กุสมบัติกำลังที่เกิดขึ้น กุสมบัติว่าอึดว่าอยากเพชรวิ่งกินรา ถือมองคักว่าฉันเกินว่าอยู่ถือมองคัก บาทนี่สมควรแล้ว ปูที่ผักขาว กับครบรอบปีแล้วนะลูกเนาะอืม ก็ที่ได้ทำพิธีอันเพิ่มข้าระบะคู่บาอาจารย์ เออผู้คนคอยปกปักรักสงรักษาลูกหลาน ในวันที่เก้าธันวาพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ว่าปีกายนี่ว่าว่าจังสี่เด้ ปีกายนี่แหละว่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อืม
ปีนี้ผ่านว่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นแหละ เขาเอ่ยว่าครบรอบปี รู้จักครบรอบปีว่า
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะปู
สองห้าหกสี่สองห้าหกสามสองห้าหกสามแล้วก็สองห้าหกสี่อืม
อืม
สองห้าหกสามกับสองห้าหกสี่ได้ยินว่าว่าหูว่าหู นั่ง ว่าใจ ว่าพ่อเบาผิดนี่จะของฟังผิดหูปากเนาะ วันที่เก้าธันวา สองห้าหกสาม ฉลองวันที่ รู้จักว่าจำให้ดีวันที่เก้าธันวาคมพศสองห้าหกสี่ เขาได้เรียกว่าครบรอบครบรอบหนึ่งปี หนึ่งปีมีกี่เดือนใครตอบได้ตอบด่วน
สิบสองเดือนพ่อ
สิบสองเดือน
ถูกต้องทิพท้องเหลืองว่าไม่ไผเถียงอยู่ ปีหนึ่งจังได้กับทิพทองแม่ว่ามาหาให้
ถูกต้องครับ
อืม ครบครบรอบพอดีเนาะปู
น่าไหน ว่า มากับครบรอบปีนะว่าทิพทองอ่ะ
อืม สิบสองครบรอบ
ทิพทองเหลืองทิพทองเหลืองเป็นหนึ่งปี
อืม
เห็นไหมเห็นไหม
สามร้อยหกสิบห้าวัน
เออ นี่ยังอีกไม่เที่ยวหาวัน ทิพท้องปีก็เที่ยวหาวันมาแต่ไหน
สามร้อยหกสิบห้าวันจ้ะปู
ท้องร้อยหกสิบห้าวันว่าได้เกี่ยวกันนี่หว่า
รอบปีหนึ่งปี
ครับรอบปีเพราะว่าเรื่องปีนะ ว้าทิพท้องเหลืองนี่ แล้วแต่ที่คิดเอา บวกโลกคุ้นหารเอาทั้งตัวไปเข้าทั้งกระถือว่าเดี๋ยว ข้าเขาแล้วก็หกจักบวกโลกคุ้นหารทั้งตัว
เดือนสิบสองพร้อมตัว
ว่ามันครบรอบเนาะเดือนทิพทองว่าดี
เดือนสิบสองพร้อมปู
ตานั่นตัว
อืมคือลงคักแต่ปู
เอาผู้ใดเขียนมาว่า มันกับครบรอบตัวมือทั้งวันดีวันที่เก้าธันวา
ครบรอบพอดีเนาะปู อืม
ครบรอบองค์ปู่ที่ผาขาวครบปี แล้วก็ครบเดือน
อืม
ครบปีครบเดือน นั่นแหละเขาเลยว่าครบรอบ เขาได้เอ่ยว่ามาเป็นรอบหรือ มาเป็นรอบ โปรดพิจารณาญาณ ในการตัดสินใจ งวดนี้ไม่มีโค้งสุดท้าย ไม่ต้องรอพ่อนะลูกนะ เพราะว่า พ่อให้ คิดพิจารณาด้วยตัวเอง พิจารณา คิดทำความจังตัดสินใจ คำตอบอยู่ที่เจ้าของ เมื่อไรงานจักเม็ดเอาอีกแล้วปวดหัวอีกแล้วที่ไปปวดหัวอย่างครบรอบปี ครบรอบปีธรรมดาก็ครบรอบปีมันก็ครบรอบปีมันคือเหตุจังไรไร
เก้าศูนย์บ่ปู่
การวันที่เก้าเนาะแต่แล้วเจ้าเขาขีเขียนไทยตัว
แม่น
เก้าศูนย์แต่แล้วเจ้าเขาขีเขียนไทยตัว เขาอยากเขียนก็เขียนทำ สิเขียนไทยหยังล่ะ
อยู่ในนี่เนาะปู่เนาะอยู่ในครบรอบ
ก็สิอยู่ในหันละ
ปู่นี่เนาะ
มันสิอยู่ในไสมันมาอยู่ในแองนี่ล่ะ มันก็อยู่ในเดือนมันนั่นล่ะ ก็ยังว่าครบรอบปีรอบเดือน รู้จักว่าขั้นตอนเขาถือเป็นว่าครบรอบ
จ้ะปู่
อืมนั่นล่ะ เบาง่ายๆอะไรเบาง่าย อืมก็จะได้ฉลองแม่งเบาหนัก
อืม
สักการะบูชา
สิได้ฟังลำอีกบ่นี่
ร่ำถวาย ร่ำถวายแท้แน่นอน
สาธุบ่ลำถวายพร้อมเนาะปู่
ก็ร่ำถวายแต่ตัว ว่าถวายว่าไรดิ
อืม ต้องหมอลำถวาย
ทำบายสีเทพบายสีพรหมบายสีบาทาม ชุดใหญ่ๆเลย
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ชุดใหญ่ๆไฟกระพริบอ้าวต้องมีไฟกระพริบพอ ต้องมีกองเงาอีกว่า
อื
ต้องมีพระมากรากไม่พอ
ม โอ้บ่ได้
ต้องมีร่างร่ำน้ำ
บ่ได้ฟังโดนละปูของ
บ่ได้ฟัง
โอ้เรา
เงา
โดนแล้วมาหาเฮงว่า
ว่าพอสิเต้นเอาคักๆเตรียมตัวแล้วเลย
วันนี้ละปู่ ลูกเดียวของงามมากวันนี้ล่ะ
กองดาวก็เอาสดไปเลย
อืม
อาจารย์ต้อยก็ให้มาอยู่บ่ปู่
ตีมาเริ่มเริ่มเริ่มตีมาเริ่มเริ่มเริ่มมันจะเต้นถือจังหวะ
อาจารย์ต้อยให้มาอยู่บ่ปู่
อืม
บักจานต้อยบักเสียถึงนะ เป็นยังมันถือว่ามาว่าแต่พ่อกะยิบนิ้ว
เออ
อืม
ชันหัวมาเลยชันหัวมาเลยโยจังสิเอาพ่อเอา
เออ
จังมันมันเสียถึงค่ะ มือหนึ่งแรงไปพ่อบอกไปแรงกลับขึ้นมาเออจักสิไปจักสิมาว่าหูจักมองไปว่าหูจักเบิ่งมาเบิ่งท่าเต้นกับหูจัก คือกันนั่นแหละครับคนพอว่าแพ้แพ้ของท่าน เขาจะว่าไปรักไก่เขาคนนี้ ไปยืนอยู่บ้านเขาว่ายืนซื่อๆเลยนะ
อืม
งอกงอกแงกแงกงอกงอกแงกแงกจังเขาก็ว่าบอกอันนี้ไม่กี่รูเด้อว่าค่ะ
อืม
นั่นแหละเขาจับคนคิดแต่จังทัน เขาเพชรพอบอกแพ้ไง เอาเดี๋ยวว่าเป็นทุกข์กันนังว่ะ อืมดีแล้วล่ะพ่อเอามาให้จังถึง มาเต้นแข่งกับพอร่องมึงรู้สิสู่พ่อได้ว่าอยากจะตายเกินคนน่ะ ถึงว่าเต้นถูกกันกับพอนะ อืม อ่ะว่าจังไหนอีก ไม่แน่ของใจกับว่ามา
ข้ามาข้าวอยู่ปู่นะ
อืม อืม บุญได้ขายเงาแล้วลูกแล้วได้ภาพการเทศการถางดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะ พ่อกับภาพไปถางเรื่อยๆบูรณะไปเรื่อยๆให้มันสวยงามอร่ามตา บุญบารมีเฮาก็สิได้เกิดแล้วลูกแล้ว อืม อืม ดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะ มีแล้วสังสงสัยก็บอกมา
มันอยู่คือวันเพ็ญบ่ล่ะปู่
วันเพ็ญเดือนที่สองน้ำกระนองเต็มตลิ่ง
อืม
เต็มตลิ่งเลย
อืมใช่
เอ้าเต็มตลิ่งน้ำมันขนองมันก็ต้องเต็มตลิ่ง
อืมเป็นน้ำ
เพราะว่ามันเป็นเดือนที่สอง
อืม
วันเพ็ญที่หาความ ผัดบาได้
อืม
ฟังฟัง
อืม เอ้า มันแมนอยู่หรอมันก็แมนวันเพ็ญ อืม วันเพ็ญที่หาคำวันเพ็ญน่ะเดือนที่ท้องผัดบาเลยผู้ใดกับว่าจังสันเลยหอดวันเพ็ญอย่างนั้นวะ
ครับ
อาตั้งว่าเดือนที่สองคือเขาอืม ครบรอบพอดีครบรอบปีรอบเดือนแล้วลูกเรา พ่ออยากได้ตรงๆไม่พอ
ครับผม
อยากได้ตรงๆให้จังไหนพี่จัง ถามว่ามือรถตะลีว่าว่าขาย
อืม
ถามว่ามืออื่นรถตะลีกับว่ามา เขาถือว่าวันที่เท่าไหร่หูจักว่าเมื่อนี้วันที่ยี่สิบ เมื่ออื่นว่าว่ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองว่าว่ายี่สิบสามว่าว่า ยี่สิบสี่มาวันที่ยี่สิบสี่ เขาจะมาขายลอตเตอรี่ วันที่ยี่สิบสี่
อืม
มีรางวัลถูกต้อง รางวัลนั้นใช่รางวัลที่หนึ่งไหมไม่ใช่ ใช่รางวัลที่สองไหมไม่ใช่ พอมารางวัลที่สามแม้รางวัลที่สามค่ะแม่
อืม
วันที่ยี่สิบสี่อย่าลืมนะมีรางวัลที่สามด้วย ผู้ใดถือมีรางวัลที่สามพอแล้วลูกเล่า พ่ออยากได้ถ่ายมั่ง
ครับผม
เอาเบิ่งง่ายๆเอาถ่ายของโตซะพอ
มันจะเหลียมาฮอดหอบ่ล่ะปู่
อืม เอ้ยอย่าฟ้าบอกดิว่ามันมาหอด
อ๋อ
มันถือว่าหอดหอด
<laughs>
อ้าวมาบอกว่าอะไรแบบข้าใจว่าท่าน
อืมแม่นอยู่ปู่
แม่นอีหลีแหล้วพ่ออืม
มันข้ามกข้าใจพ่อบอกพวกบอกพวก
อืม
บอกท่านเอาพอแล้วอืมคือได้กินเท่าทางค่ะกูน่ะ
เออ
เขาหลอกพอ
<laughs>
พักแน่นะกินนั่งกับกอง
อืม
อืม
บอกถ้าพ่อชายของ เอ้าบอกแล้วเขาได้หรอกว่าท่าน หายมันแล้วแล้วหลายนะบอกจะว่าถออีกแล้ว ถ้าเขามาขายวันที่ยี่สิบสี่นะรู้จักว่าให้ชื่อท้ายมันท้องถูก
แม่นบ่ปู
อืม
ให้ชื่อท้ายท้องโตวันที่ยี่สิบสี่นะได้ยินมา
เราเกียร์ได้ยินว่าหยังสองหกนี่
ว่าท่านมาจากที่ไหน
โอ้ดีเนาะปู
จักได้ยินว่าได้ไถกับอันนี้กับเราวันที่ยี่สิบสี่ถ้าเขามาขายนะแล้วลืมท้ายมัน
ตายสองตัว
เลขท้ายท้องโตนั่นน่ะ
อืม
ห้องทิพถามนั่นน่ะ
โอ
โอ้
หกสิบสาม
สาธุมาแล้วหกสิบ
เออหูจักไหมเอ้า
อ๋อ
บอกแล้วสิมาว่าจังทันว่ะเอาบอกก็บอกให้มันแล้วมันทั่วเท่าทันเออมันไปจังทันละดึงเราด้วยมันต้องมาคิดหลายโตแล้วท้ายท้องตรงมันก็เป็นเลขท้ายตัวครบปีครบเดือนมันแม่มาผ่าน
อืม เปล่ายิบนะปูเพิ่นสิเขาสิยิบก่อนเฮาเนาะปู
ข้าวดีข้าวจับเอา ดีว่าดีฮอถึงไม่ว่ารู้
นั่นเดียว
อืม
หกสาม
อืม
พ่อเถอท้องห้าหกสาม
ปูลูกหยิบไว้นี่แล้วตรวจท่านได้แล้วอยู่
สิไปตรวจอย่างมันมาท่านออก
งวดที่แล้วปู
อ๋อจะปวดหัวยังไปหาคือร้ายร้ายแม่คือเล็กเที่ยวรักตากับพ่อแบบยังไปเอาพ่อหา
งวดนี้ก็ตามไปใส่เอา
ยังไปหาคือร้ายกว่านะคือเที่ยวรักตาแบบ
เอารถไปแก้วแล้วนะปูงวดเลย
เออหันคือเป็นหากมันตรวจไงร่างทางอย่างเอาตัวอย่างมันอย่างมันตรวจเลยอีนั่งกำไกหกสาม
เอาตัวเดียวเลยสิแล้ว
มันจะว่าตรวจไงหกสามถือกระถือไปแล้วว่าถือกระถือคือเก่า
เพราะว่าซื้อมาแล้วนะปู
ให้มันแบบมันตรวจเนาะให้มันได้จำทางเนาะอ่ะอ่ะจำทางนะลูก
แต่ปู
หายไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หวานเจ้าขู่ทุกคนนะลูกเด้อหายเงินไหลมาหายทองไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าลูก
สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
ครับผมเนาะตามนั้นเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ
สาม